ท่านผู้ที่ถวายทานผู้อื่นไปเรียบร้อยแล้ว ขอให้ทุกท่าน ทำความพร้อมนั่งให้เรียบร้อยทำใจให้สงบสบายนะคะ เมื่อทุกท่านพร้อมแล้ว ก็อาราธนาธรรมพร้อมกันค่ะ ธัมมังสุปาทิปติจะหันตติปะทันตติอันทิยามยาจาหะสันตินปะทาภวะสัจจังวาเทเสตุ ธัมมังอนุกัมปิมังปะทัง
อิธานิตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปรินิพพานโตปัฏฐายะอัฏฐทาคุตละปัญจสถานิกานิเทวสังขวรสัสตานิอาคันธาติคันตานิปัจจุปันขวรเสนะวิสาขมาลสะโหนวิสติปิมังปะวะระเสนะจันทวาโลโหติเอวังตัสสะภะคะวะโต ปรินิพพาสาสนายุกลานคนาลักสักละเขตภาติ สุนมัตถุพระพุทธศาสนา ยุการการจำเริมแต่วันพระนิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2,568 พรรษา ปัจจุบันสมัย พฤษภาคมมิกมาศสุทินที่ 19 จันทวาโล พระพุทธศาสนา ยุการการจำเริมแต่วันพระนิพพาน แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีการกำหนดนับด้วยประการฉนี้ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ หันธานิภิกขเว อามันตะ ยะธัม สังขาราอัปปมาเทนะสัมปเทธาติอายังสาคตะ วาจปัจฉิมาวาจาคาถา ตี ตีณ บัดนี้อาตมาภาพจะได้แสดงพระธรรมเทศนา ในสุทันตปิฎก มหานิกาย ว่าด้วยเรื่องมหานิกายมหาปรินิพพานสูตร ในเรื่องของการ ในการถวายพระเพลิงพระศพ พระศิลาสารีระพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประคับประคองฉลองศรัทธา แห่งท่านสาธุชนทั้งหลาย ด้วยวันนี้ทางคณะท่านเจ้าพระทางคณะญาติโยมได้มาร่วมทำบุญทำกุศล ในทุกวันพระจนสมควรแก่กาลเวลา ก็ขอถวายความเคารพพระเถรานุเถระทุกรูป ก็ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้ก็ ญาติโยมก็ได้มาทำบุญเป็นประจำทุกวันพระ ก็ถือว่าวันนี้เป็นวันสำคัญ ทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหัตถมีบูชา เป็นวันถวายพระเพลิงพระบรมศพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันหัตถมีบูชานี้ ก็จะเกิดขึ้นใน วันแรม8ค่ำเดือน6หลังจากวันวิสาขะได้7วันมาแล้ว ในวันที่8ก็จะมีการในวันนี้ก็วันหัตถมีบูชา ก็คือการถวายพระเพลิงพุทธสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แรม8ค่ำเดือนวิสาขะหรือวันเดือน6วันหัตถมีบูชาถือว่าเป็นวันที่ ถือว่าเป็นประวัติความเป็นมา ก็คือเป็นวันขึ้น15ค่ำ หลังจากที่พระพุทธองค์เนี่ย ได้ทรงปาปงวายุสังขาร ที่เมืองไวสาลีเวสาลี เมื่อพระชนมายุ45พรรษาตอนที่พระองค์ได้45พรรษา ได้ขึ้นในวันเพ็ญขึ้น15ค่ำเดือน3หรือว่าวันมาฆะ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ปลงสังขารที่เมือง เวสาลี ก็ได้อัญเชิญก็บอกอานนท์ว่าอานนท์ ตถาคตจะปรินิพพานในอีก3เดือนข้างหน้า แล้ว ให้พระอานนท์เนี่ย ให้บอกพระภิกษุสงฆ์ในเมืองทั้งหมดได้มาประชุมพร้อมเพรียงกัน ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกันได้การแสดงธรรมเป็นครั้งสุดท้าย เราพระภิกษุทั้งหลาย ที่ก็ได้มาประชุมพร้อมเพรียงกัน หลังจากที่พระองค์ หลังจากที่พระองค์ได้พระพุทธเจ้าเนี่ย ทรงพระประชวรอย่างหนักเป็นเวลาที่พระองค์ได้เสด็จก่อนที่จะเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์มีจุดมุ่งมั่น ก็อยากจะ เสด็จไปที่เมืองกุสินารา เพื่อไปปรินิพพานที่นั่น หลังจากที่ พระพุทธองค์เสด็จไปที่เมืองกุสินารา เป็นเมืองที่พระพุทธเจ้าได้เสด็จดับขันธปรินิพพาน หลังจากที่พระองค์ได้ จะเข้าสู่ดับขันธปรินิพพาน ก็ได้ ตรัสกับเหล่าพระภิกษุทั้งหลายว่า ดังที่อาตมาภาพได้อัญเชิญนิเขปบทณเบื้องต้นว่า หันธานิภิกขเวอามันตา ยาวิธัมมาสังขาราอัปปมาเทนะสัมภาเทถาติ ซึ่งแปลเป็นใจความว่า ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นปัจฉิมโอวาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ตรัสกับเราพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย อันว่าสังขารทั้งหลาย ย่อมมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา ท่านทั้งหลายจงยังทำกิจให้อันเป็นทั้งปวงให้เป็นประโยชน์ของตน และเป็นประโยชน์ของผู้อื่นให้บริบูรณ์เถิด ด้วยความไม่ประมาทเถิด หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรง ตรัสปัจฉิมหรือว่า ได้ทรงแสดงธรรมกับ ภิกษุทั้งหลายเป็นครั้งสุดท้าย พระองค์ก็ได้เสด็จสู่ดับขันธปรินิพพาน หลังจากนั้น ที่พระองค์ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็มีการจัด งานพระบรมศพสรีระขององค์สมเด็จพระสัมมา สรีระสังขาร สรีระขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ จัด7 วัน 7 คืน 7 วัน 7 คืนก็มีการจัดที่ยิ่งใหญ่ ในเมืองกุสินาราก็เจ้ามัลละทั้งหลายเนี่ย ก็ได้ จัดงานอันยิ่งใหญ่ หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรงเสด็จดับขันธปรินิพพานแล้วเนี่ย เหล่าบรรดามัลลกษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย ก็เดินทางมาสู่เมืองกุสินารา หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นพระเจ้าอาชาติศัตรู หรือเจ้าเมืองต่างๆก็มา ที่เมืองกุสินารา หลังจากนั้นเมื่อการถวายพระเพลิงพระบรมศพเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ก็จะมีการแบ่งอัฐิไปด้วยทั้งแปด พระบรม แปดพระบรมพระสารีริกธาตุ ก็คือ หนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรู ก็นำสารีระอัฐิธาตุพระบรมสารีริกธาตุ ไปสร้างเจดีย์บรรจุไว้เมืองมคธ สองกษัตริย์ลิชวีก็ทรงสร้างเจดีย์เมืองเวสาลี สาม กษัตริย์สักยะก็สร้าง บรรจุเจดีย์ไว้เมืองกบิลพัส สี่ กษัตริย์ถูรีก็สร้างไว้เมืองอารักขสปะ ห้ากษัตริย์โกริยะ ก็สร้างเจดีย์ไว้เมืองรามคาม หก มหาพราหมณ์ก็ประดิษฐานไว้เวนทีรัตกะ เจ็ด กษัตริย์มัลละก็ประดิษฐานสร้างเจดีย์ไว้ที่เมืองปาวา และโทธนพราหมณ์ก็สร้าง ไว้อยู่ตรงหิ ในมหาปรินิพพานสูตรทีฆนิกายมหาวรรค เรียกว่าเป็นการ ประวัติความเป็นมาของวันอัฏฐมีบูชา หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรง เสด็จดับขันธปรินิพพานแล้ว ก็ตรัสถามพระอานนท์ว่าควรทำเช่นไร พระอานนท์ก็ตรัส บอกมาเหล่าบรรดากษัตริย์ทั้งหลาย ให้ทำตามที่ข้าพเจ้าได้บอกเถิด ให้นำ ห่อผ้าชุบด้วยสำลี ห่อด้วยชุบสำลีจำนวน500คู่ จำนวน500คู่แล้วเนี่ย ดาวบรรดามัลลกษัตริย์ที่เป็นระดับหัวหน้า ก็อัญเชิญ ก็วาง พระบรมศพไว้อยู่ตะแกรงเหล็ก และก็เติมน้ำมัน และก็มีเครื่องหอมมีดอกไม้จันทร์วางไว้บนจิตกาธาน แล้ว ก็ทำการจะจุดไฟพระถวายพระบรมศพแต่จุดเท่าไหร่ก็จุดไม่ติด ก็เหล่าบรรดากษัตริย์ก็ถามเจ้ามัลละ ก็ถามพระอนุรุทธะว่าทำไมจุดไฟไม่ติดเพราะเหตุใด พระอนุรุทธะก็บอกว่า เราเทวดาเนี่ยต้องรอพระมหากัสสปะเถระ ที่กำลังเดินทางมาสู่เมืองกุสินารา เมืองกุสินาราแล้ว ก็ จะถึงทำการจุดไฟได้ติดจุดถวายพระบรมศพได้ ที่มงกุฎวันทเจดีย์เมืองกุสินารา หลังจากนั้น พราหมณ์ผู้หนึ่งก็เดินทางมาเดินสวนทางกับพระมหากัสสปะ ได้เห็นดอกไม้มณฑา ก็เดินทางก็ ดอกไม้มณฑาเนี้ย ก็ดูว่ามีเป็นดอกไม้ทิพย์ในเมืองทิพย์ ที่เรียกว่าเห็นแล้วเมื่อพระมหากัสสปะเห็นแล้ว ย่อมมีเหตุการณ์ไม่ปกติแน่นอน พระมหากัสสปะ ก็ได้ ถามพราหมณ์ผู้เดินสวนทางมา เหตุใดหนอถึงมีเหตุการณ์อะไรถึงที่สำคัญจงบอกมาเถิด พราหมณ์ก็บอกว่าบัดนี้ องค์พระสมณโคดมพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ย ได้เสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว7 วัน เราบรรดาพระภิกษุที่เป็นปุถุชนพอได้ยินแล้ว ก็พาเขาเศร้าโศกเสียใจ ร้องไห้กลิ้งเกลือกไปกับดิน แล้วทำให้พระภิกษุรูปหนึ่ง ก็จาบจ้วงดีแล้ว ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธที่พระพุทธองค์ ได้ปรินิพพานแล้ว จะไม่คอยจะไม่มีใครมาคอยจ้ำจี้จ้ำชัย แล้วพระมหากัสสปะได้ยินอย่างนั้นเนี่ย ก็เกิดความสังเวชใจ เนี่ยพระบาปที่เป็นพระบาปที่เป็นพระบาปเนี่ย ที่จาบจ้วงพระธรรมพระวินัยไปเนี่ย อีกสักวันอีกในภายภาคหน้า ถ้ามีเหล่าพระภิกษุนี้อยู่เนี่ย ก็จะจาบจ้วงพระธรรมวินัยเป็นแน่แท้ ก็ให้เสร็จจากการถวายพระบรมศพก่อน หลังจากที่ เราพระภิกษุและมีพระมหากัสสปะออกจากเมืองปาวา เพื่อ มาที่เมืองกุสินารา มงกุฎทันทเจดีย์เป็นทวันเรียกว่าเป็นถวายสถานที่ถวายพระเพลิงพระบรมศพ หลังจากที่พระมหากัสสปะได้มาถึงสถานที่ ที่พระบรมศพแล้ว พระมหากัสสปะได้เวียนรอบทักษิณา3 รอบ ได้เวียนรอบทักษิณา3รอบแล้ว แล้วก็ พระเหล่ามัลละ ทำให้ เมื่อทักษิณาเมื่อ ได้ ทักษิณาเสร็จแล้ว เข้าไปกราบพระบรมศพพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็อธิษฐานหน้าเข้าอธิษฐานในจตุ ในจุตฌานนะเรียกว่าอภิญญา ให้อธิษฐานว่าขอฝ่าพระบาทขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ออกมาให้ข้าพุทธเจ้าด้วยเถิด ด้วยพลังอานุภาพได้อธิษฐานจิต ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีการ คุมไว้ตั้ง500ชั้นเนี่ยก็ฝ่าพระบาทก็ออกมา ให้ พระมหากัสสปะได้ กราบฝ่าพระบาทของพระองค์ ทำให้ประชาชนและชาวเมืองก็เห็นเกิดความเป็นอัศจรรย์ยิ่งและยิ่งแท้ เมื่อถึงเวลาที่จะ ถวายพระเพลิงแล้ว ก็พระมหากัสสปะได้ถวายพระเพลิง ก็ไฟก็ลุกขึ้นมา ไฟก็ลุกขึ้นมาโดยไม่มีควันไฟ พอไฟที่เกิดพอไฟชุดช่วงชัชวาลแล้วเนี่ย มีท่อน้ำไหลมาจากทางอากาศ แล้วเวลาใกล้จะมอดลงก็มีดอกไม้ ก็มี ท่อนไม้ก็มีน้ำผุดออกมา เมื่อ ไฟได้มอดลงแล้ว เรา ได้เก็บ พระบรมพระสารีริกธาตุ เราบรรดานักษัตริย์เนี่ยเจ้าเมืองมัลละเนี่ย ก็บอกว่า พระพุทธเจ้าเนี่ยได้มาเสด็จดับขันธปรินิพพานสถานที่นี้ ก็เกิดความไม่พอใจ เหล่าบรรดารักษัตริย์ทั้งหลายที่มาร่วมงาน อยากจะเอาพระบรมพระสารีริกธาตุไปเมืองสู่ในเมืองของตน ไปสร้างสถูปสถาน หลังจากที่ พระเจ้ามัลละ เจ้ามัลละเนี่ยเกิดความไม่พอใจ อยากจะทำสงครามขึ้นก็มีพราหมณ์ผู้หนึ่ง พราหมณ์โทนะ ซึ่งเป็นพราหมณ์ที่ พราหมณ์ผู้นี้ ได้ ไกล่เกลี่ยข้อพิพาทระหว่างบรรลกษัตริย์ทั้งหลาย ดูก่อนท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้าเนี่ยพระพุทธองค์ให้สรรเสริญความสันติ ความอย่าให้มีการประกาศอย่าให้มีการ เสียเลือดเสียเนื้อถือว่าการประหัตประหารเลย แล้วเหล่าบรรดา กษัตริย์ เจ้าจะทำเช่นไร ก็บอกว่าข้าพเจ้าเนี่ยจะแบ่งเป็น8ส่วน เพื่อจะนำให้ท่านไปสร้างเจดีย์เพ่นอาเพ่นให้เป็นอนุสรณ์สถาน ให้ไปเมืองของท่านทั้งหลาย แล้ว พราหมณ์โทนพราหมณ์เนี่ยก็ได้จัดแจง หนึ่งพระเจ้าอาชาติศัตรู ก็ได้พระสารีริกธาตุไปบรรจุเจดีย์สร้างเจดีย์เมืองมคธ พระเจ้ากษัตริย์ฤทธชวีเนี่ยก็สร้างเจดีย์ไว้เมืองเวสาลี กษัตริย์โกสักยะก็สร้างไว้เมืองกบิลพัส สี่กษัตริย์ถูลีก็สร้างไว้กาลสปะ ห้า กษัตริย์โกริยะก็สร้างไว้บรรจุเจดีย์ไว้เมืองรามคาม หกมหาพราหมณ์ ก็ได้สร้างไว้ในเวรทีกัสกะ เจ็ดเจ้ามัลละ ก็ประดิษฐานไว้เมืองปาวาและแปด ก็เป็นโคธนพราหมณ์ที่สร้างไว้ หลังจากที่ได้แจกแจงไปแล้ว ในเหตุการณ์ที่ แจกแจงพระบรมสารีริกธาตุไป ก็ เจ้าเมือง กษัตริย์โมริยะ ในเมืองฤทธิพินวัน ได้ อัญเชิญส่งทูตมา เพื่อขอพระบรมสารีริกธาตุ แต่พระบรมสารีริกธาตุเนี่ย ก็แจกไปหมดแล้ว ก็เหลืออังคาร ที่จะมาประดิษฐานในเมืองปริสิริวัน กษัตริย์ก็ได้สร้างเจดีย์ไว้ที่เมืองทิพวัน หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ทรง เรียกว่าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว ก็เป็นวันที่ เหล่าบรรดากษัตริย์ก็ได้นำสร้างสถูปต่างๆดังนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอัฐมีบูชา ซึ่งวันเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ ความเกิดความวิปโยคของชาวพุทธทั้งหลายที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงสอนไว้ให้เป็นพุทธานุสติ ก็คือการสังขาร ย่อมเกิดเป็นธรรมดาย่อมเสื่อมไปเป็นธรรมดา แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงตรัสกับอานนท์ว่า จะทำเช่นไรที่ พุทธศาสนิกชนจะมา ประดิษฐานมาไหว้ประดิษฐานของพระองค์ พระองค์ก็ตรัส กับพระอานนท์ว่า สี่สาริวาสังเวนิยสถานสี่ตำบล ที่พระพุทธองค์ได้ทรงสถานหนึ่ง ลุมพินีสถานที่ประสูติ สอง สถานที่ตรัสรู้ ที่เมืองมคธ สามสถานที่ปฐมเทศนาที่เมืองสารนาถ สี่ที่เสด็จดับขันธปรินิพพาน ก็คือเมืองกุสินารา ที่ในปัจจุบันนี้ญาติโยมทุกท่าน ถ้าเป็น ในปัจจุบันนี้ในถ้าเป็นวัดไทยกุสินาราในวันนี้ ก็จะมีการจัดงานที่ยิ่งใหญ่ ก็คือการแห่ก็คือการไหว้สักการะ พระบรมไปที่สถานที่ถวายพระบรมศพ พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สถานที่มงกุฏทันทเจดีย์ ก็ ไป เรียกว่าพุทธชาวพุทธทั้งหลายก็มีสถานที่ก็คือสถานที่ถวายพระเพลิง เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลายการที่ เราท่านทั้งหลายได้ เข้าใจในหลักธรรมะ ที่เกี่ยวเนื่องของหลักธรรม ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เกี่ยวกับ เรียกว่าทุจริตสามก็คือ ทาง ทุจริตสุจริตคือการทางกาย ทางวาจาทางใจ เรียกว่าการประพฤติดีประกอบทำความดีทั้งความประพฤติดีด้วยชอบ ประการที่หนึ่งเรียกว่า กายเรียกว่าทางกาย กายทุจริตก็คือการประพฤติที่ดี ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ประการที่สอง เรียกว่าวาจาเรียกว่าวจีสุจริต คือการ พูดการประพฤติเรียกว่าการประพฤติ วาจาที่ดีงามไม่พูดโกหกไม่พูดส่อเสียด และประการสุดท้าย ทางใจก็คือมโนสุจริต การประพฤติที่ดีงาม ก็เรียกว่าเป็นการ ไม่คิด ไม่เพ่งเล็งอยากได้สิ่งของ อยากได้สิ่งไหนต่างๆนี่คือข้อหลักธรรม ที่เกี่ยวเนื่องวันอัฐมีบูชา เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย ถือว่า เราท่านทั้งหลายได้มา ร่วมทำบุญทำกุศลในครั้งนี้ หรือว่าในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ในช่วงเย็นก็มีการเวียนเทียน ก็เป็นการระลึกถึงคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ ดังนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย เราได้ พระพุทธองค์ได้ทรงประกาศพระพุทธศาสนา 45 พรรษา แต่จะเกียงด้วยปัญญา ด้วยหลักธรรมคำสั่งสอน ที่ เราท่านทั้งหลายที่อยู่ในพระพุทธศาสนามาถึงปัจจุบันนี้ เราพระภิกษุทั้งหลายเนี่ย นะเราพระภิกษุทั้งหลายก็กว่าจะมาถึงที่สุวรรณภูมิ ก็ข้ามน้ำข้ามทะเล มาประกาศพระศาสนาใน ดินแดนแห่งนี้ดินแดนแห่งนี้ก็คือสุวรรณภูมิ หรือที่ประเทศไทยในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตะเกียงปัญญาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงจุดขึ้น ด้วยศรัทธาอันแรงกล้า เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย สิ่งใดที่เราได้ เห็น ด้วยความศรัทธาขอให้เราศรัทธาใน หลักธรรมสั่งสอนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และก็พระประสงค์ที่ประพฤติดีประพฤติชอบ ตามหลักธรรมสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นญาติโยมท่านทั้งหลาย เป็นวันที่เราท่านทั้งหลายเกิดความสังเวชเกิดความเรียกว่าเกิดความ ให้เกิดให้มีความเจริญ เรียกว่ามีพุทธานุสติ เรียกว่ามรณสติทุกอย่างอย่างที่อาตมาภาพได้ แสดงธรรมมาใน สิ้นสุดในครั้งนี้ปริโยสาเน ในสิ้นสุดธรรมเทศนานี้ อาตมาภาพก็ขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ จงดลบันดาลให้ญาติโยมท่านทั้งหลายเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ประการ คืออายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติคิดสิ่งใดประกอบไปด้วยธรรมและไส ก็ขอให้สิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกประการ รับประทานแสดงพระธรรมเทศนา ขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังด้วยประกาศฉะนี
สาธุสาธุสาธุต่อไปเตรียมสองพระนะคะ
้